อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ออกอากาศทุกวันพระ วันนี้วันพระขึ้นแปดค่ำเดือนแปดตรงกับวันพุธที่หกกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประวัติหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพล ตำบลโนนทัน อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู จากโครงการหนังสือบูรพาจารย์เล่มที่สี่ เรียบเรียงโดยอาจารย์ปฐมและอาจารย์ภัทรานิคมานนท์ ภาคห้า สัพเพสังขาราอนิจจา บทที่สองร้อยหนึ่ง คุณหมออวยเกตสิงห์ ศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกตสิงห์เป็นศิษย์ฆราวาสที่ใกล้ชิด และเป็นนายแพทย์ผู้ให้การรักษาพยาบาลหลวงปู่ขาวอนาลโยด้วยความเอาใจใส่และทุ่มเทด้วยชีวิตจิตใจ น่าเลื่อมใสและน่าอนุโมทนาอย่างยิ่ง ผมขออนุญาตเรียกท่านว่าคุณหมออวยเกตสิงห์ก็แล้วกัน ซึ่งคุณหมอเองท่านก็ไม่ติดในยศในตำแหน่งอยู่แล้ว คุณหมออวยและคณะได้ไปกราบหลวงปู่ขาวอนาลโยที่วัดถ้ำกลองเพลครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก โดยนั่งรถยนต์ไปจากตัวจังหวัดอุดรธานี คุณหมอได้บันทึกเรื่องราวในครั้งนั้นว่า สมัยนั้นถนนไปสู่วัดถ้ำกลองเพล ถนนอุดรธานีเลยในปัจจุบัน ยังเป็นถนนลูกรัง มีสภาพดีกว่าทางเกวียนเล็กน้อย พอรถไปส่งเราถึงเขตวัดก็ยางแตก และแตกเกือบทุกครั้งที่พาเราไปที่นั่น เราต้องจอดห่างวัดประมาณครึ่งกิโลเมตร และเดินข้ามห้วยไป โดยอาศัยต้นเปลือย หรือต้นตะแบกต้นหนึ่งเป็นสะพาน เข้าวัดแล้วยังต้องเดินไปอีกหนึ่งกิโลเมตรครึ่ง จึงถึงกุฏิของท่านอาจารย์หลังเก่า ซึ่งสร้างอยู่ระหว่างก้อนหินใหญ่สองก้อน เป็นอาคารไม้ใต้ถุนสูง หลังคาสังกะสี มีห้องจำวัดเล็กๆหนึ่งห้อง กับห้องเฉลียงและห้องนอน ทั้งหมดกว้างประมาณสี่เมตร ยาวประมาณหกเมตร ท่านลงมานั่งรับพวกเราอยู่บนตั่ง ซึ่งอยู่บนก้อนหินแบบหน้ากุฏิ ลักษณะของท่านค่อนข้างผอม แต่ดูท่าทางแข็งแรง ทั้งๆที่ตอนนั้นท่านอายุถึงเจ็ดสิบหกปีแล้ว บันทึกของคุณหมออวยเกี่ยวกับการฟังเทศน์จากหลวงปู่เป็นครั้งแรกในคราวนั้นว่า คุณสิรีอึ้งตระกูลแนะนำให้ท่านรู้จักเราแล้ว ท่านก็เทศน์โปรดเป็นข้อธรรมะสั้นๆ เราฟังออกบ้างไม่ออกบ้าง เพราะท่านพูดคำพื้นเมืองเป็นส่วนมาก และยังอมหมากอีกด้วย แต่ก็พอจับเขาได้ว่าท่านพูดเรื่องการปฏิบัติเป็นส่วนใหญ่ ลักษณะของธรรมกถาที่เราติดใจคือ ความเด็ดขาดชัดเจนและความคล่องตัวของคำสอนที่ไหลเรื่อยออกจากปากของท่าน เวลาคุยกันดูท่านเป็นผู้ใจดี ใจเย็น แต่พอลงมือสอนก็เปลี่ยนไปทันที ยิ่งพูดไปเสียงยิ่งดังขึ้น ชัดเจนขึ้น เด็ดขาดขึ้น จนในตอนท้ายแทบจะเป็นความดุดัน ลักษณะของเทศนาของท่านเป็นอย่างนี้ตลอดมา จนสมัยท้ายเมื่อท่านเกิดเป็นอัมพาตขึ้น เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลังจากที่ท่านสอนจบแล้ว เราสนทนาเรื่องต่างๆกับท่านต่อไปอีกหน่อย แล้วก็มีการลากลับ หลังจากนั้นมาทุกครั้งที่เราไปปฏิบัติธรรมที่วัดป่าบ้านตาด ในเดือนเมษายน ตรงกับวันหยุดราชการ เราต้องเลยไปนมัสการท่านอาจารย์ขาวด้วย ท่านสอนธรรมะให้เราทุกครั้ง เราค่อยๆจับเนื้อความได้มากขึ้น ด้วยความคุ้นเคยเสียงของท่าน บทที่สองร้อยสอง หลวงปู่เทศภาษาไทยชัดเจน บันทึกของคุณหมออวยเกตสิงห์มีต่อไปว่า ครั้นถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า เราไปทอดกฐินที่วัดหนองแซงของท่านพระอาจารย์หลวงปู่บัว สิริปุณโญ ในคณะของเรามีท่านเจ้าคุณพระธรรมจินดาภรณ์ วัดราชบพิตร สมณศักดิ์ขณะนั้น ท่านปรารภว่าอยากจะไปนมัสการท่านพระอาจารย์ขาว เพราะยังไม่เคยพบ เราก็ตกลงไปภายหลังที่เสร็จเรื่องกฐินแล้ว มีอุบาสิกาชาวอังกฤษผู้หนึ่งร่วมไปด้วย ระหว่างเดินทาง ผู้เขียนคือคุณหมออวย กราบเรียนท่านเจ้าคุณว่า ท่านอาจารย์ท่านมีเมตตามาก เราไปนมัสการท่านทีไร ท่านก็เทศให้ฟังทุกครั้ง เสียแต่ท่านพูดภาษาอีสานพวกเราฟังไม่ใคร่ออก พอเราไปถึงท่านกราบเรียนเรียบร้อยแล้ว ท่านอาจารย์ก็ลงมือเทศขึ้นเองอย่างเจื้อยแจ้ว เป็นภาษาไทยกลางอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง ท่านเริ่มต้นว่า โดยทำนองเดียวกันกับที่รอยเท้าของบรรดาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ อาจจะรวมลงไปในรอยเท้าของช้าง พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ก็อาจรวมลงได้ในธรรมข้อเดียวคือสติ แล้วท่านก็สาธยายความต่อไปด้วยความสมบูรณ์อย่างที่ปรากฏอยู่ในพระสูตรว่า อาทิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณัง ปริโยสานกัลยาณัง คืองามในเบื้องต้น งามในเบื้องกลาง งามในเบื้องปลาย ผู้เขียนถึงกับน้ำตาไหลด้วยความปีติในความกระจ่างของธรรมะที่ท่านแสดง เมื่อท่านสอนจบลงก็ได้ก้มลงกราบพร้อมกับเปล่งวาจาว่า ผมฟังธรรมมามากแล้ว แต่ยังไม่เคยกระจ่างแจ้งซาบซึ้งเหมือนวันนี้เลย อุบาสิกาชาวอังกฤษเพิ่งมาอยู่เมืองไทยได้หกสัปดาห์และกำลังเรียนภาษาไทยอยู่ ได้ยืนยันแก่เราว่าเธอได้พยายามตั้งใจฟัง พยายามจะให้เข้าใจ และก็เข้าใจเรื่องได้ทั้งหมด เทศน์ของท่านอาจารย์ได้ทำความประทับใจให้แก่เราทุกคน หมายเหตุนอกเรื่อง ผู้เขียนแอบรู้จักและแอบศรัทธาคุณหมออวยกับท่านอาจารย์ แพทย์หญิงหม่อมราชวงศ์ส่งศรีเกตสิงห์ รวมทั้งจุดประกายให้สนใจพระป่า เพราะช่วงนั้นผู้เขียนเป็นนิสิตปริญญาโทไปเป็นครูสอนพิเศษให้ลูกหลานคุณหมอที่บ้านในซอยราชครูในวันเสาร์อาทิตย์ติดต่อกันนานเป็นปี ได้รับความเมตตาจากอาจารย์หมอทั้งสองท่านเป็นอย่างสูง ปฐมนิคมานนท์ บทที่สองร้อยสาม สุขภาพโดยทั่วไปของหลวงปู่ คุณหมออวยเกตสิงห์เริ่มมาเป็นนายแพทย์ผู้ดูแลสุขภาพของหลวงปู่ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ เมื่อหลวงปู่อาพาธครั้งแรก คุณหมอได้กล่าวถึงสุขภาพโดยทั่วไปของหลวงปู่ดังนี้ ตามประวัติของท่านพระอาจารย์ขาวอนาลโย เมื่อหนุ่มๆเป็นนักท่องเที่ยวกรรมฐานชั้นเยี่ยม ท่านออกเดินทางทุกปีและได้สมบุกสมบันไปแทบทุกภาคของประเทศ พอเรียนถามท่านถึงลักษณะป่าเขาลำเนาไพรในแง่ที่พระธุดงค์สนใจ ท่านจะเล่าอย่างสนุกสนานและละเอียดละออทุกแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขตแคว้นแดนอีสานและภาคเหนือ ท่านได้สัญจรซ้ำๆด้วยความสนใจเป็นพิเศษ เล่ากันว่าท่านได้ไปบรรลุธรรมชั้นสุดยอดในภาคเหนือในเขตจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ต้องสงสัยว่าในสมัยนั้นสุขภาพของท่านอยู่ในระดับยอดเยี่ยม เพราะได้ดำเนินชีวิตอย่างอุดม ไม่ปรากฏว่าท่านมีโรคประจำตัวใดที่สำคัญ นอกจากเป็นไข้ป่า ซึ่งเป็นของธรรมดาสำหรับพระธุดงคกรรมฐานทุกองค์ กับโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบเรื้อรัง ซึ่งอาจจะเป็นผลของโรคนิ่วตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ และบันทึกอีกตอนหนึ่งดังนี้ ในสมัยนั้นสุขภาพของท่านอาจารย์ยังอยู่ในสภาพยอดเยี่ยม แม้ว่าท่านจะอายุใกล้แปดสิบแล้ว ก็ไม่มีอาการของโรคที่สำคัญ หรือความพิการอย่างใด ท่านเดินบิณฑบาตในวัดทุกเช้า มีธุระที่ไหนแม้ไกลๆท่านก็เดินไปได้ ท่านเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงทุกคืน ผู้เขียนเคยแอบเดินแข่งกับท่านอย่างต้องยอมแพ้ การปฏิบัติตนและการภาวนาจิตที่กระทำอย่างหนักแน่นด้วยอิทธิบาท ได้สร้างความแข็งแกร่งให้แก่ท่านอย่างหาเปรียบได้ยาก บทที่สองร้อยสี่ หลวงปู่อาพาธครั้งแรก บันทึกเกี่ยวกับการอาพาธของหลวงปู่ขาวอนาลโยมีอยู่สามแหล่ง คือบันทึกของพระอาจารย์บวรพุทธญาโน ของคุณหมออวยเกตสิงห์ และของท่านหลวงตาพระมหาบัว แต่ละบันทึกจะให้ข้อมูล มุมมอง และความรู้สึกที่แตกต่างกัน ผู้เขียนจะขอนำเสนอทั้งสามแหล่ง เพราะต้องการให้พวกเราได้ทราบเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ บันทึกของพระอาจารย์บวรพุทธญาโนมีดังนี้ ในช่วงเข้าพรรษาปีหนึ่งประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ หลวงปู่ได้มีอาการเจ็บป่วยลงด้วยไข้หวัด ช่วงกลางคืนนั้นมีความรู้สึกว่าหนาวมาก หนาวยิ่งกว่าทุกๆวันทุกๆคืนที่ผ่านมา ครั้นพอรุ่งเช้าท่านลงไปฉันอาหารที่ศาลาฉัน ก็กลืนไม่ลง เพราะเหตุจากอาการไข้ดังกล่าว พอเสร็จจากการฉันจังหันแล้ว หลวงปู่ก็ได้พักผ่อนตลอดทั้งวัน จนถึงเวลาส่งน้ำยังไม่มีอาการว่าจะทุเลา หรือดีขึ้นแต่ประการใด ซ้ำยังมีอาการร้อนๆหนาวๆอยู่ไม่ได้ขาด ชาวศรัทธาอุดรได้นำยามาถวาย แต่ก็ยังไม่ทุเลา บรรดาศิษยานุศิษย์จึงพร้อมใจกันนิมนต์หลวงปู่ไปอยู่ภายในถ้ำ เพราะภายในถ้ำมันอบอุ่นกว่ากุฏิหรือศาลาใดๆ หลวงปู่ก็ได้ไปพักอยู่ในถ้ำสามคืน อาการไข้ก็ยังไม่ยอมทุเลาแต่ประการใด จึงได้นิมนต์หลวงปู่กลับมาที่กุฏิผาผึ้งเหมือนเดิม อาการไข้ก็ยังกำเริบอยู่ไม่ได้ขาด คือบางวันก็เป็นไข้ขึ้นตอนบ่ายสามโมง แล้วก็หายหกโมงเย็นก็เป็นอีก บรรดาศิษยานุศิษย์จึงได้ให้แพทย์จากอุดรธานีมาตรวจอาการ เฝ้ารักษาอยู่ที่วัดเลย จนกระทั่งอาการไข้ทุเลาลง แต่ก็ไม่ได้หายสนิท ภายหลังโยมอีกคนหนึ่งก็ได้นำแพทย์มาให้น้ำเกลือ อาการกลับยิ่งกำเริบขึ้นอีก เนื่องจากว่าหลวงปู่เป็นบุคคลที่แพ้น้ำเกลืออยู่แล้ว จึงเกิดอาการหนาวสั่น จนกระทั่งได้โทรศัพท์ตามศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกตสิงห์ จากโรงพยาบาลศิริราชให้มาดูอาการหลวงปู่ที่วัดถ้ำกลองเพล ซึ่งท่านก็ได้เดินทางมาตรวจร่างกายอย่างละเอียด โดยตรวจดูอวัยวะต่างๆ ตรวจทั้งอุจจาระปัสสาวะ พร้อมทั้งให้ยาฉัน จัดเวลาให้พักผ่อนเพื่อหาทางแก้ไขให้อาการดีขึ้น บทที่ สองร้อยห้า ยักษ์จะเอากระบองตีแพทย์ บันทึกของพระอาจารย์บวรพุทธญาโนเล่าไว้ดังนี้ เมื่อหลวงปู่ฉันอาหารไม่ได้แล้วแพทย์ก็ปรึกษากันว่าจะต้องให้อาหารทางสายยางเข้าทางรูจมูก แต่หลวงปู่บอกว่าอย่ามาทำ อาตมาไม่ชอบ แต่แพทย์ก็จำเป็นต้องบังคับเพื่อให้อาหารให้ได้ หลวงปู่เล่าว่าในขณะนั้นท่านลืมตาขึ้นพอดี เห็นเจ้ายักษ์ใหญ่ถือกระบองเดินเข้ามากำลังจะตีหมออยู่พอดี ท่านจึงร้องบอกด้วยจิตไปว่าอย่านะ อย่าทำเขา เขาเหล่านี้เป็นลูกศิษย์ของเรา เจ้ายักษ์ใหญ่มันจึงถอยออกไป เหตุที่เจ้ายักษ์มันจะเข้ามาทำร้ายแพทย์ก็เนื่องจากว่ามันคิดว่าบรรดาแพทย์ทั้งหลายจะทำร้ายหลวงปู่ เพราะพากันจับคนละแขนละขาไม่ให้ดิ้น ยักษ์มันเฝ้าอยู่ตลอดเวลาจึงเข้ามาช่วย โดยจะใช้กระบองตีหัวแพทย์ทั้งหลาย แต่หลวงปู่ห้ามไว้ทัน คณะแพทย์จึงได้รักษาต่อไป โดยมีนายแพทย์อวยรับรักษาปฏิบัติหลวงปู่ตลอดเวลาไม่ได้ขาด แม้จะต้องเหน็ดเหนื่อยต่อการเดินทางไปกลับขึ้นล่องระหว่างกรุงเทพอุดร ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ด้วยจิตอันเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธาแรงกล้า ในขณะที่รักษาท่านอยู่นั้นนายแพทย์อวยเกตสิงห์ก็ยังได้เสียสละเลือดอีกส่วนหนึ่ง เพื่อถวายบูชาคุณแด่หลวงปู่อีกด้วย ความมีน้ำใจในเรื่องนี้บรรดาศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต จดจำประทับใจอย่างไม่รู้ลืม ส่วนพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาเมื่อได้ทราบข่าวการอาพาธของหลวงปู่ ก็ได้พากันเดินทางมาอย่างมากหน้าหลายตาทุกทิศทุกทาง ทั้งใกล้ไกลโดยไม่ได้เห็นแก่ความยากลำบากใดๆเลย ทั้งฝ่ายนักปฏิบัติและนักปกครอง ฝ่ายนักปฏิบัติก็มีพระอาจารย์เทศเทศรังสี รองลงมาได้แก่พระอาจารย์บุญมาทิตะเปโม วัดป่าสิริสารวัน บ้านโนนทัน พระอาจารย์อ่อนญาณสิริ วัดป่านิโครธาราม พระอาจารย์ฟั่นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โดยเฉพาะพระอาจารย์มหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาดอุดรธานี เป็นผู้มาเฝ้าปรนนิบัติอยู่ประจำไม่ได้ขาด ท่านช่วยเหลือสนับสนุนหลายสิ่งหลายอย่างตลอดเวลา พระภิกษุหลายรูปได้เข้าเยี่ยมไม่ได้ขาด ดังเช่น พระคุณเจ้าสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขน พระศาสนโสพล วัดบวรนิเวศวิหาร ท่านเจ้าคุณพระธรรมจินดาภรณ์ วัดราชบพิตร ท่านเจ้าคุณพระราชกวี วัดสัมพันธวงศ์ ท่านเจ้าคุณพระศาสนดิลก เป็นต้น หลวงปู่ขาวล้มป่วยในครั้งนี้รวมแล้วประมาณสี่เดือนเศษจึงได้หายเป็นปกติ โดยที่ใครๆต่างวิตกว่าอาจจะเป็นด้วยเหตุแห่งโรคชรามาถึงแล้ว ในบรรดาศิษยานุศิษย์ต่างคนต่างก็ใช้จิตอธิษฐาน ขอให้หลวงปู่หายโดยเร็ว เพื่อจะได้เป็นร่มโพร่มไทรเป็นที่พึ่งพาอาศัยของศิษยานุศิษย์ไปในภายหน้าให้นานแสนนาน บทที่สองร้อยหก บันทึกของคุณหมออวย ศาสตราจารย์นายแพทย์อวยเกตสิงห์ได้บันทึกอาการอาพาธและการถวายการรักษาพยาบาลหลวงปู่โดยสรุปดังนี้ เย็นวันหนึ่งในเดือนมีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ คุณหมอได้รับโทรศัพท์จากคุณสุรีอึ้งตระกูล ลูกศิษย์ใกล้ชิดหลวงปู่จากอุดรธานี แจ้งข่าวว่าหลวงปู่อาพาธมีอาการหนักมาก เหตุเกิดโดยหลวงปู่เป็นไข้หวัดก่อน พระเณรพยาบาลจนไข้หายแล้ว ก็จัดการส่งน้ำถวายตามปกติ คืนนั้นไข้กลับมาใหม่ อาการรุนแรงกว่าครั้งแรกมาก ถวายยาไทยยาฝรั่งเท่าไรเท่าไรไข้ก็ไม่ลด คุณสุรีพยายามหาหมอในเมืองแต่ไม่มีใครยอมไป เพราะระยะนั้นพวกก่อการร้ายกำลังเหิมหาญมากถึงเข้าปล้นสถานีตำรวจที่หนองบัวลำพู ซึ่งอยู่ห่างจากวัดเพียง สิบสอง กิโลเมตร คุณหมออวยคิดว่าหลวงปู่คงไข้กลับเพราะไปอาบน้ำถูกความเย็นเกินควร คงไม่ร้ายแรงนักเพราะดูท่าไม่มีโรคแทรก คุณหมอจึงได้โทรศัพท์ขอให้คุณหมอทางหนองบัวลำพูไปช่วยดูแลหลวงปู่ และได้ทราบข่าวว่าหลวงปู่ค่อยยังชั่วแล้วก็เบาใจ ตกเย็นคุณหมออวยนึกเป็นห่วงหลวงปู่จึงเดินทางด้วยรถไฟในคืนนั้น จากกรุงเทพถึงอุดรเช้าวันรุ่งขึ้น พอไปถึงเห็นหลวงปู่นอนอยู่กลางห้องมีพระเณรล้อมรอบ คุณหมอตรวจอาการเริ่มต้นพบว่าชีพจรหลวงปู่เต้นเร็วมาก จังหวะไม่ดี ความแรงไม่สม่ำเสมอ ตัวร้อนจัดมาก แต่ความรู้สึกยังดี กราบเรียนถามอะไรก็ตอบถูกต้อง คุณหมอถามหลวงปู่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลวงปู่ตอบว่าสบายอยู่ บันทึกของคุณหมอว่าเห็นว่าจิตของท่านยังเข้มแข็ง แต่หัวใจคงมีภาระหนักมาก ถ้าเอาไปหนองคายจะต้องเดินทางร่วมร้อยกิโลเมตร ถนนลูกรังที่คล้ายทางเกวียนคงจะถูกเขย่าขยอกขย่อนแย่ หัวใจคงไม่ไหว จึงเรียนท่านอาจารย์ทั้งหลายที่ห้อมล้อมอยู่นั้นว่าหัวใจไม่ปกติ ไม่ควรเดินทางไกลๆ เพราะอาจเกิดอันตรายได้ คณะศิษย์เห็นว่าจะพาหลวงปู่ไปรักษาที่อุดรก็ขาดหมอ ถ้าไปหนองคายก็ทางไกล คุณหมออวยท่านจึงอาสาถวายการรักษาหลวงปู่ด้วยตัวของท่านเอง คุณหมอเขียนไว้ว่า ผู้เขียนเห็นว่าการรักษาคงจะไม่ยากนัก เพราะเป็นแต่เรื่องไข้ยังไม่มีโรคแทรก ถึงอย่างไรก็ยังมีคณะแพทย์จากศิริราชคอยหนุนหลังอยู่ จึงตกปากว่าจะเป็นคนรักษาเอง ท่านอาจารย์ทั้งหลายก็ยินยอมโดยดี คงจะเพราะเห็นว่าเคยรักษาพระอาจารย์ฟั่นมาแล้ว เป็นอันเลิกเรื่องจะไปหนองคาย บทที่สองร้อยเจ็ด คุณหมอถวายเลือดตนเองแก่หลวงปู่ คุณหมออวยเกตสิงห์ได้ตรวจร่างกายหลวงปู่โดยละเอียด จนแน่ใจว่าไม่มีโรคแทรก มีความคิดขึ้นมาว่าท่านอาจารย์ได้เป็นไข้ติดต่อมาหลายวัน ร่างกายคงจะขาดสารสำคัญต่างๆ และการขาดนี้อาจขัดขวางการหายโรค ทำให้ล่าช้าไป จึงตัดสินใจจะถวายเลือดและเลือดนั้นจะเป็นเลือดของตัวเอง ไม่ต้องหาจากที่ไหน และเลือดของผู้เขียน หมายถึงคุณหมออวย เป็นหมู่โอ ถ่ายให้ใครก็ได้ ขณะที่คอยอุปกรณ์การเจาะถ่ายเลือด คุณหมออวยก็ไปที่พระป่าลิไล ซึ่งสร้างไว้ไม่ไกลจากกุฏิท่านอาจารย์ สวดมนต์ทำวัดเช้า สมาทานศีลแปด และนั่งสมาธิประมาณครึ่งชั่วโมง แล้วได้อธิษฐานว่า หากถวายเลือดพระอาจารย์แล้วขอให้ผลบุญจงช่วยให้ท่านมีอายุยืนยาวอยู่ต่อไปอีกอย่างน้อยห้าปี ภายหลังได้อธิษฐานขอเพิ่มให้ท่านมีอายุยืนถึงร้อยปี คุณหมออวยได้ถวายเลือดแก่หลวงปู่ในครั้งนั้น สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ด้วยความเรียบร้อยโดยไม่มีปฏิกิริยาใดๆ แล้วคุณหมอก็อยู่เฝ้าอาการต่อไป โดยอาศัยนอนที่เฉลียง ซึ่งเป็นที่เดินจงกรมของท่านอาจารย์จนตลอดสัปดาห์ต่อไป คุณหมอได้ถวายยาให้หลวงปู่กับพระอุปัฏฐาก ขณะนั้นมีพระอาจารย์จวนกุลเชฏโฐ พระอาจารย์วันอุตตโม พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร พระอาจารย์บุญเพ็งเขมาภิรโต พระอาจารย์เพียรวิริโย และพระอาจารย์ทุย แล้วกลับกรุงเทพ ระหว่างสัปดาห์จะโทรศัพท์ถามอาการหลวงปู่ พอค่ำวันศุกร์ก็ขึ้นรถไฟไปอุดร ไปอยู่ปรนนิบัติท่านอาจารย์ที่วัด จนเย็นวันอาทิตย์จึงโดยสารรถไฟกลับกรุงเทพ ปฏิบัติเช่นนี้ได้สามสัปดาห์ อาการของท่านอาจารย์ดีขึ้นเป็นลำดับ บทที่สองร้อยแปด อธิษฐานแกะสลักพระพุทธรูป บันทึกของคุณหมออวยเกตสิงห์มีต่อไปว่า อาการของหลวงปู่ดีขึ้นเป็นลำดับ แต่เกิดมีอาการเบื่ออาหารอย่างมาก ใช้ยากระตุ้นอะไรอะไรก็ไม่ได้ผล ท่านอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโร ต้องเดินทางไปนิมนต์ท่านอาจารย์ฟั่นอาจาโรมาจากวัดป่าอุดมสมพร เพื่อเกลี้ยกล่อมให้ท่านฉันอาหาร คุณหมออวยยังอยู่เฝ้าอาการหลวงปู่และได้บันทึกว่า กลางวันวันหนึ่ง เดินขึ้นไปบนลาดเขาใกล้กุฏิ พบก้อนหินใหญ่ประมาณเท่าบ้านสองชั้นขนาดกลาง ตั้งอยู่ในที่โล่ง ด้านหน้ามีชะเง้อมชะโงกออกมาคล้ายที่เคยเห็นสร้างเป็นพระพุทธฉาย แต่มีต้นไม้ขึ้นบังอยู่โดยรอบ มองผาดผาดไม่เห็น จึงตั้งใจอธิษฐานว่าขอให้สามารถรักษาท่านอาจารย์ให้หาย แล้วจะไปสลักเป็นพระพุทธรูปไว้ที่ก้อนหินนั้นด้วยมือตนเอง คุณหมอได้บันทึกเกี่ยวกับการแกะสลักพระพุทธรูปว่า หลังจากที่ท่านอาจารย์สบายดีแล้ว ผู้เขียนก็ขออนุญาตสลักพระพุทธรูปที่ก้อนหินดังกล่าวแล้วข้างต้น ท่านอาจารย์อุตส่าห์เดินขึ้นไปดูหินให้เห็นด้วยตนเอง เมื่อผู้เขียนกราบเรียนว่าจะอุทิศรูปนั้นแก่ท่าน ได้ลงมือในวันวิสาขบูชา สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้วเดินทางขึ้นไปอุดรทุกปลายสัปดาห์ เช่นเดียวกับตอนที่ไปดูแลท่านอาจารย์ ทำได้สำเร็จเรียบร้อยในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด รวมเวลาที่ใช้เฉพาะการแกะสลัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมง ได้ถวายนามว่าพระพุทธบัณฑรนิมิต แปลว่าพระพุทธรูปพระอาจารย์ขาวสร้าง อุทิศถวายพระอาจารย์ตามที่ตั้งปณิธานไว้ พระเณรในวัดเล่าว่าในระหว่างที่กำลังสลักพระพุทธรูปอยู่นั้น วันไหนผู้เขียนไม่ไปทำงาน ท่านอาจารย์จะไปนั่งทำสมาธิอยู่บนแท่นหินใกล้ๆก้อนหินใหญ่นั้น ผู้เขียนเข้าใจว่าท่านคงใช้อำนาจจิตของท่านเข้าช่วยงานจึงได้สำเร็จลงโดยเรียบร้อย และได้ผลงดงามอย่างที่ผู้เขียนเองไม่เคยนึกฝัน บทที่สองร้อยเก้า หลวงปู่ผู้อาพาธหัวเราะเต็มที่ คุณหมออวยเกตสิงห์บันทึกว่าในระหว่างที่ไปเฝ้าไข้อยู่นั้นได้ประสบเหตุการณ์บางอย่าง ทำให้เข้าใจและซาบซึ้งในคุณธรรมวิเศษของหลวงปู่ขาว และคุณหมอได้ยกเหตุการณ์ดังนี้ บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ศิษย์กำลังเรียงรายห้อมล้อมหลวงปู่ ซึ่งกำลังซมเพราะไข้สูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ก็มีเสียงดังตุ้มมาจากข้างนอก พระองค์หนึ่งร้องถามไปว่าอะไรกัน เสียงตอบขึ้นมาว่าเณรตกบ่อ เท่านั้นแหละท่านอาจารย์ผู้อาพาธก็ปล่อยหัวเราะเอิ๊กเอิ๊กออกมาอย่างเต็มที่ คล้ายกับว่าท่านไม่ได้เป็นอะไรเลย คนทั้งหลายก็พลอยหัวเราะไปด้วย ลืมความเป็นห่วงเรื่องโรคของท่านไปชั่วขณะ บทที่สองร้อยสิบ กายเป็นไข้แต่ใจไม่เป็นด้วย คุณหมออวยเกตสิงห์ได้บันทึกคุณธรรมวิเศษของหลวงปู่ที่พบเห็นในระหว่างที่หลวงปู่อาพาธต่อไปดังนี้ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องห้องส้วม ทุกครั้งที่ท่านประสงค์จะเข้า ท่านจะลุกขึ้นเดินฉิวไปโดยลำพัง ไม่ต้องรอให้ใครจูงหรือประคอง พระเณรที่ปรนนิบัติอยู่ต้องวิ่งตามไปทุกครั้ง เมื่อคุณหมออวยกราบเรียนถามหลวงปู่ว่า ท่านอาจารย์เป็นอย่างไรบ้างครับ หลวงปู่จะตอบว่าสบายทุกครั้ง คุณหมอบันทึกต่อไปว่า ตลอดเวลาที่ท่านมีไข้สูงตัวร้อนจัด ท่านไม่เคยออกปากว่าไม่สบายที่ส่วนไหนเลย ถ้าไข้สูงมากก็นอนเฉยๆ ถ้าไข้ลดก็มีอาการกระปรี้กระเปร่าขึ้น บางทียิ้มหัวเราะกับพระเณรที่อยู่ด้วยคล้ายคนปกติ พอสบายขึ้นหน่อยก็เล่านิทานต่างๆให้ผู้ปรนนิบัติฟัง เป็นเรื่องนิมิตบ้าง ประสบการณ์เดินธุดงค์บ้าง บางทีก็เป็นชาดก ผู้เขียนคิดว่าปรากฏการณ์เหล่านั้นเป็นเครื่องแสดงว่า ร่างกายของท่านอาจารย์กับจิตใจเป็นคนละส่วนกัน ถึงกายของท่านเป็นไข้ จิตของท่านไม่ได้เป็นไปด้วย จิตของท่านเป็นปกติตลอดเวลา กลับมาติดตามรับฟังประวัติหลวงปู่ขาวอนาลโย ในรายการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพระหน้า สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ